โชคดีมากๆเลยที่เจออาจารย์แม่วันนั้นน่ะ ลูกเรียนแล้วก็ไปฝึกงานแล้วก็เจอคุณหมอ คุณหมอก็ไปทำงานด้วยอีก ก็ดีมากๆเลย <laughs> เส้นทางสายนี้ดีที่สุดแล้ว แม่เลือกเส้นทางนี้ให้ลูก อยากให้ลูกตอบแทนองค์กรด้วยที่เขาทุ่มเทรักษามาร่ำเรียนวิชาอาคมที่โรงเรียนนี้ แล้วก็จะได้ไปช่วย ผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วย เพราะว่าเขาเคยป่วยมาก่อน เขาจะต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่าเขาเจออันนี้แล้วผลข้างเคียงเป็นไงเขาจะอธิบายได้ดีค่ะ
ดีใจที่ได้มาเรียนที่นี่แล้วก็ ในลึกๆก็อยากจะเป็นพยาบาลค่ะปิยมินทร์ให้เยอะมากเลยค่ะทั้งโอกาสทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ทั้ง เรื่องราวดีๆทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนดีๆด้วย
พอมาเรียนที่นี่มัน ทำให้ผมคิดอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะได้เห็นคุณค่าในตัวเองครับเพราะว่าสิ่งที่ผมทำไปเมื่อครั้งอดีตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำร้ายสุขภาพตัวเองผมมองไปในที่ที่มันไกลกว่าปัจจุบันและพอมาตอนนี้ผมก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองเหมือนกันนะ
พอเราออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ การรักษาคนไม่มีปัญหาครับ มันเป็นโปรโตคอลอยู่แล้วครับว่าเราต้องทำแบบไหน แต่ว่าทีเนี้ย เรื่องของการใส่ใจคนไข้หรือว่า Service Mind เนี่ย อันเนี้ยสอนกันไม่ได้ครับ แต่ว่าที่เนี้ยมีให้ สำคัญที่สุดจริงๆครับ
แก้ปัญหาอะไรได้ก็แล้วแต่ก็มีพื้นฐานมาจากคำสอนเช่นเดียวกัน เมื่อไหร่ปัญหานั้นจบลงเราจะยิ่งภูมิใจในตัวเอง แล้วคนที่รักและภูมิใจแหลกตัวในตัวของเรามากที่สุด ก็คือคนที่อยู่ข้างหลังเรา คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานั่นเองค่ะ
ปิยมินทร์คุณารักษ์เนี่ยก็ให้โอกาสแล้วก็ส่งเสริมให้เขามีวิธีคิดมี mindset อย่างว่าเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับ เราก็มีโอกาสที่ว่านอกจากเราจะสอนแล้วไม่รู้เขาเชื่อเราหรือเปล่า แต่ถ้าทางโรงเรียนสอนเนี่ยแล้วเขาแลกเปลี่ยนอาจารย์หลายๆคนประสบการณ์ชีวิตเยอะๆเนี่ย ก็ทำให้เขา ซึมซับแล้วก็ยอมรับได้ง่ายบางทีง่ายกว่าผู้ปกครองที่จะสอนด้วยซ้ำไปนะครับ